โอ้ ปากเบิร์นเลยดูดิ โอ้ยเนี่ย คือไอ้อาหารป่าไอ้พวกผัดพริกแกงเครื่องแกงพวกนี้นะ ถ้าคนก็ผัดถึงนะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะดู นะ น้ำเนี่ยค่อยๆไหลเนี่ยนะ นี่ไม่ร้องไห้ไม่ได้ซาบซึ้งนะเผ็ดนะ แล้วปากเป็นแผลด้วยโคตรแสบนะโอ้โห ละอุบอกให้นะ มาลองดูครัวข้าวแกงสาครนะ โอ้ย one two check one two check นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านข้าวแกงครัวสาครนะ ที่แถวแถวบริเวณโรงพักบางเสารัตนะครับ เซอร์ไพรส์มากนะ คือกับข้าวเยอะมากนะครับ แล้วอาหารน่ากินนะ แล้วราคามิตรภาพผมบอกให้นะเนี่ย นี่ถ่ายให้ดูก่อนนะ ถ้าราดแกงเนี่ยหนึ่งอย่างนะฮะ หนึ่งอย่าง หนึ่งอย่าง50 บาทนะครับ สองอย่าง60นะ เกาเหลาเลือดหมู40 บาทนะ เดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงก่อนนี่นะ คือผ่านหลายหนแล้วนะ ผ่านหลายหนแล้วก็ จ้องจะแวะแต่เหมือนจะไม่ทันนะ แป๊บหนึ่งตะกุกตะกักนะเอาละสวัสดีแฟนเพจนะแฟนเพจคนทำกินทาง Facebook นะครับแล้วก็ YouTube นะ jackbipolar Official นะครับแล้วก็ TikTok jackbipolar นะ วันนี้นะแฟนเพจคนทำกินนะ อยู่ที่บริเวณ ตำบลบางโทรัตเช่นเคยนะครับบริเวณถนนเลียบหน้าโรงพักนะนี่ ปั๊มปตทอ่ะเห็นแล้วเลี้ยวเข้ามาเลยนะเล่นในร้านอาหารเยอะนะ นี่อยู่ที่ร้านครัวสาครนะเป็นร้านข้าวแกงนะครับ ผมมาตอนนี้เวลาบ่าย 2แล้วนะ บ่าย 2แล้วนะ แต่อาหารเนี่ยนะครับ ยังเติมตลอดนะแสดงว่าอะไรฮะแสดงว่าขายดีถูกป่ะนี่และอันนี้ดูนี่เลยนี่ เลือกมาสองอย่างนะ แม่งเผ็ดทั้งสองอย่างเลยนะครับเนี่ย ปลาไหลนะปลาไหลผัดพริกแกงนะเฮ้ยผัดพริกแกงเปล่าวะ นะ ผัดพริกแกงนั่นแหละ แล้วก็อะไรไก่อีกนะ ไก่ก็ผัดเผ็ดอีกนะเผ็ดสองอย่างเลยนะครับ โอ้ยหิวแล้วเนี่ยเริ่มจะไม่ไหวนะหิวหิวหิวกินข้าวก่อน ลองเลือดหมูกันดิ ร้านก็จะมีอะไรมีก๋วยเตี๋ยวโกเด้งนะ ก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวแกงนะนี่ดู เดี๋ยวให้เก็บบรรยากาศให้ดูกันแล้วกันนะกินก่อนเถอะหิวนะครั้งที่แล้วนะบริเวณถนนเส้นนี้นะผมมาทำคลิปไปคลิปหนึ่งก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่นะในเอนะนี่คือฮาทีเดียวนะครับ กินก่อนเลย อร่อย หายากนะบอกให้นะร้านข้าวแกงที่มีเมนูปลาไหลแบบนี้นะ เนี่ยดูนะนี่นะ คือรสจัดนะ ดูนะปลาไหลตัวไม่ได้เล็กนะตัวใหญ่นะนี่นะ อันนี้ปลาไหลหรือปลาหลด ต้องถามป้า เป็นปลาไหลนั่นแหละนะ ปลาหลดในอีกอย่างหนึ่งนะ แต่คือเนื้อก็คล้ายๆปลาหลดเหมือนกันนะ ปลาหลดกับปลาไหลไม่เหมือนกันนะครับนะปลาหลดน้ำเค็มนะปลาไหลน้ำจืด แต่รสชาติคืออร่อยนะ คือร้านนี้ก็ผัดถึงเครื่องนะครับ ดูดิ อุปกรณ์การแสดงเพียบนะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายนะครับเยอะเยอะเยอะ เนื้อปลาก็ให้มาเยอะครับนะไม่ได้ให้มาแต่อุปกรณ์การแสดงนะ ไม่ได้เยอะแค่แดนเซอร์นะครับ ลองกินไก่บ้าง ไก่บ้านแน่นอนมองก็รู้ว่าไก่บ้านนะนี่ ลองเถอะนะ ใครมีโอกาสผ่านมาลองนะ ครัวสาครข้าวแกงนะ แล้วราคาดูคุ้มค่า2อย่าง60นะครับ กินเกาเหลาหน่อยดิ40 บาทนะครับชามนี้นะมีอะไร มีหมูสับนะ นี่แล้วหมูบ้าช่อนะครับ นะเลือด นี่ มีหมดอะตับเติบม้ามนะ นี่นะให้ดูเลือดนะนี่ เพราะว่าถ้าเกิดต้มเลือดหมูเนี่ยเลือดต้องละเอียดอย่างนี้นะ ถ้าเลือดเป็นฟองๆเนี่ยมันจะมีกลิ่นนะครับแต่อันนี้ เลือดเป็นไงมั่งนะ ละเอียดมากนะดูเนียนนะครับ กินเถอะ ไม่มีที่ตินะ เลือดดีมากนะครับ นี่นะต้มเลือดหมูเนี่ย วัดกันตรงข้างในแหละนะพวกเลือด พวกไส้นะเนี่ย ทำดีไม่มีกลิ่นสะอาด มันก็นุ่มเนียนอร่อยนะครับ ถ้าที่ไหนทำไม่ถูกหลักเนี่ยนะมีกลิ่นคือจบเลยนะครับแต่นี้ทำได้ดีครับนะ ไส้ก็เปื่อยกำลังดีนะ ที่ชอบใจอีกอย่างคือเขามี น้ำพริกแล้วก็น้ำปลาพริกนะใส่โถเอาไว้นะ ใครอยากตักอะไรตักเอาแล้วก็มีผัก แช่ตู้เย็นไว้ด้วยนะ แตงกวา เอามาแกล้มได้แล้วกันนะ ฟรีนะครับ ชอบตรงนี้ใช่ไหมฮะฟรีนะ อย่าลืมนะครับแฟนเพจคนทำกินนะครับมีโอกาสแวะเข้ามานะ ถนนเส้นหน้าโรงพักบางโทรักนะครับตลอดเส้นของขายเยอะมากนะ แล้วดูนะนี่ โดนใจอีกอย่างหนึ่งคือน้ำปลาพริกนะ ซัดกันแบบนี้อยากได้พริกเยอะขนาดไหนตักเอาตามใจชอบนะ ดูนะครับ นี่ อย่างนี้ ชิมน้ำปลาพริกก่อน อร่อยยันน้ำปลาพริกนะ เอา ทำไมผมมาไม่เคยเจอร้านนี้วะเห็นแต่ป้ายไม่เคยเห็นเขาเปิดนะ นึกว่าจะมีแบบของน้อยๆไม่มากนะแต่ผิดคาดนะของเยอะครับ อาหารระดับพรีเมียมเลยแหละนะอาหารในถาดเขาเนี่ย ไม่มีหลงอะไรอย่างนะเติมตลอดบอกให้นะครับและอาหารก็หลากหลายแล้วก็ดูแล้วน่ากินอ่ะ คือทำออกมาน่ากิน เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ในตัวของเนื้อสัตว์พวกเนื้อชิ้นไก่เนื้อชิ้นปลาเนี่ยนะ เป็นชิ้นเป็นอันไม่ใช่มาแบบเศษๆนะ แบบนี้สิเขาเรียกว่าร้านข้าวแกงนะครับ ทำให้มีคุณภาพหน่อยนะก็จะแข่งขันกับคนอื่นเขาได้นะครับ ขอฝากเอาไว้แล้วกันนะในผู้ประกอบการนะ คุณภาพนะ แล้วพอมีคุณภาพคืออะไร คุณภาพก็คือ ดีนะ คุณภาพคือดีนะครับ สั้นๆแต่ได้ใจความ วัตถุดิบดีนะ ได้คุณภาพนะ แล้วก็มาตรฐานนะ มาตรฐานคืออะไรฮะ มาตรฐานคือ ทำแบบไหนต้องออกมาแบบนั้นทุกครั้งนะก็คือคำว่ามาตรฐานนะทำแบบนี้ทุกครั้งนะแต่พอมีคำว่าคุณภาพและมาตรฐานที่ดีนะโอ้โหแม่ง work perfect นะ ทุกอย่าง balance หมดนะวัตถุดิบนะ ราคาสมเหตุสมผลแล้วก็ สภาพแวดล้อมภายในร้านบริการดีนะครับรับรองได้ฮะรวยแน่นอนนะโอ้ย คือปลาไหลเนี่ย หากินยากนะบอกให้ร้านข้าวแกงไม่ค่อยมีร้านไหนเอาปลาไหลมาผัดหรอกน้อย แสดงว่าร้านแถวนี้คนพื้นที่เขากินกันนะ เข้าท่าครับเนี่ย ไอ้ปลาไหลนะ กินง่ายนะครับมันปิ้นสามารถปิ้นก้างออกได้เลยนะ ก้างจะไม่เหมือนปลาทั่วไปนะ ก้างเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะปิ้นไปปิ้นมารอบๆเนื้อหลุดเหลือแต่ก้างง่ายมากนะ ก่อนจากกันไปย้ำอีกรอบแล้วกันนะ ร้านครัวสาครนะข้าวแกงครัวสาครนะบริเวณ ตำบลบางโทรัตนะฮะ เส้นถนนหน้าโรงพักสภ.บางโทรัตเลยนะครับข้างปั๊มน้ำมันนะ แวะเข้ามาไม่ผิดหวังก็แล้วกันนะอาหารหลากหลายนะฮะแล้วก็ดูแล้วอาหารของเขามีคุณภาพนะครับ วัตถุดิบดีเป็นชิ้นเป็นอันนะครับแล้วราคาก็สมเหตุสมผลนะใครมีโอกาสผ่านมาแวะอุดหนุนนะร้านครัวสาครนะเนี่ยนะข้าวแกงครัวสาครนะครับที่บางโทรัตจังหวัดสมุทรสาครนะ เอาละนะ ขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับแฟนเพจคนทำกินนะแล้วก็ผู้ติดตามทาง YouTube TikTok นะฝากกดติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับ โอเคครับมีวาจาใดไม่สุภาพนะก็ต้องขออภัยนะฮะแต่ว่าเจตนาที่เราทำคลิปก็คือเพื่อสนับสนุนส่งเสริมผู้ประกอบการเป็นหลักนะครับโอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ